สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณค่ะในช่วงของ เดือนตุลาคม 2565 นะคะ ต้องขออภัยที่ครึ่งหลังเนี่ยมาช้ากันสักนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงนี้เนี่ยก็มีโปรเจกต์หลายอย่างนะคะที่ทำอยู่นะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของโปรเจกต์ PICHORO นะคะ เป็น wallpaper เสริมดวงนะคะ ที่ผสมผสานนะคะ ศิลปะของไพ่ทาโร่ค่ะ ศาสตร์ของตัวเลขนะคะ แล้วก็นำไปผสมกับเรื่องขององค์เทพนะคะ ก็ในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีคอลเลกชันขององค์พระพิฆเนศด้วยนะคะ สามารถที่จะติดตามนะคะในช่อง PICHORO นะคะ จะมี Pick a Card ให้เล่นกันด้วยนะคะ สั่งซื้อได้ทาง Line @PICHORO นะคะ เดี๋ยวเตยจะขึ้น contact เอาไว้ให้นะคะ แล้วก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปด้วยนะคะ ฝากเอาไว้อีกโปรเจกต์หนึ่งนะคะ เป็นส่วนของสบู่เมตตานะคะ สบู่ที่ มีส่วนผสมของสารสกัดกุหลาบนะคะ ซึ่งก็ผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐานนะคะ มีการจดแจ้งเรียบร้อยนะคะ มีส่วนผสมนะคะ จากสารสกัดจากกุหลาบจริงๆนะคะ ซึ่งจะช่วยบำรุงผิวให้กับคุณด้วยนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำมนต์นะคะ จาก วัดป่าภูทับเบิกนะคะ ที่เตย ขึ้นไปถือศีลปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำนะคะ ก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นะคะ วัชรจิตโต มอบให้นะคะ แล้วก็นำมาเป็นส่วนผสมในการทำสบู่นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการสวดนะคะ ในวันพระทั้งหมด 3 คืนนะคะ โดยพระเกจิอาจารย์นะคะ ที่ท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ คาถาอาคมนะคะ ก็ เป็นการเสริมดวงนะคะ เสริมสิริมงคลในด้านเมตตามหาเสน่ห์ แล้วก็เป็นสายขาวเป็นพุทธคุณล้วนๆด้วยนะคะ ทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็ในราคา 245 บาทเท่านั้น รวมค่าส่งแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะคะ ไปสั่งซื้อกันได้นะคะ เช่นเดียวกันกับการ ดูดวงส่วนตัวด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะ เรามาอยู่ในส่วนของการพยากรณ์ดวงชะตาของชาว ราศีเมถุนนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคม ไปจนถึง 20 มิถุนายนค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ในส่วนของ ไพ่มูโนโลจีนะคะ อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนตุลาคมนี้มาดูกัน Take time to breathe out ค่ะ จะต้องมีเรื่องของการพักผ่อนบ้างนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้อาจจะเจอเรื่องเครียดหลายๆทิศทางนะคะ จากพิษเศรษฐกิจนะคะ สังคมนะคะ ข่าวร้ายอะไรต่างๆนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ หรือ อาจจะเกิดจากปัจจัยหลายๆอย่างที่คุณหักโหมมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สุขภาพกายใจของคุณต้องการเวลาพักแล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องของการฝึกนั่งสมาธินะคะ การออกกำลังกายนะคะ หรือการใช้ศิลปะบำบัดแขนงใดแขนงหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยได้หยุดอยู่กับตัวเองบ้างนะคะ ฝึกลมการกำหนดลมหายใจนะคะ จะช่วยในเรื่องของการดูดพลังงานที่ดีเข้ามาในชีวิตได้มากขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะ เรามาต่อกันในส่วนของไพ่ทาโร่บ้างดีกว่านะคะ มาดูดวงชะตาของคุณนะคะ ชาวราศีเมถุน ในช่วงของเดือนตุลาคม 2565 เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน มาค่ะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีเมถุนThe Hierophant ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยตัวคุณเองเนี่ยมีเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้ การเริ่มต้นในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในด้านของจิตวิญญาณนะคะ มีเรื่องของการศึกษาอะไรที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีความเชื่อนะคะ ที่ทำให้ตัวคุณเนี่ย รู้สึกมีความสุขนะคะ จากความรู้สึก ข้างในเลยนะคะ สุขกายสบายใจเกิดขึ้นมาจากข้างในเลยนะคะ ช่วงนี้บางคนบางท่านเนี่ยมีเรื่องของการถือศีลกินเจนะคะ ฝึกภาวนาฝึกสวดมนต์นะคะ พัฒนาตัวเองในเรื่องของความรู้ที่เกี่ยวกับศาสนาความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และทำได้ดีด้วยนะคะ มีความสุขด้วยThe Star ค่ะ บางคนบางท่านนะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในเรื่องของการที่จะมีชื่อเสียงการมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามา The Moon มาค่ะ Devil ค่ะ The High Priestess ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ Three of Swords นะคะ Six of Cups นะคะ Seven of Cups ค่ะ โอ้ Four of Swords นะคะ ปิดท้ายด้วย Six of Pentacles นะคะ มาดูกันที่อดีตกันก่อนนะคะ ขออภัยค่ะ แต่คิดว่ามันค่อนข้างที่จะเด่นไปในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ที่ผ่านมานะคะเมถุนนะคะอาจจะได้มีการใช้เวลาศึกษาเรียนรู้กับใครบางคนนะคะที่อาจจะ อายุน้อยกว่าด้วยนะคะคนคนนี้เนี่ยอาจจะเข้ามาแล้วยังคงไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนในด้านความสัมพันธ์ของคุณได้นะคะถึงแม้จะใช้เวลาทำความรู้จักเรียนรู้กันมาระยะเวลาค่อนข้างนานแล้วนะคะแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนาอะไรกันมากมายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คุณทำได้นะคะในส่วนที่ผ่านมานะคะก็อาจจะมีเรื่องของการปฏิบัติการนั่งสมาธิอย่างที่บอกนะคะบางคนเดินสายมูเลยนะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีการดูดวงนะคะค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยยังคงประคองภาวะอารมณ์ความเครียดความยังคงสมดุลตัวเองได้อยู่พอสมควรแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเรื่องพวกนี้เลยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างมืดมนนะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงมากทีเดียวแหละนะคะเพราะว่าเรื่องของความสุขในด้านความสัมพันธ์ความรักการมีครอบครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะเอฟเฟกกับอารมณ์ความรู้สึกของชาวราศีเมถุนเป็นพิเศษในส่วนของพื้นดวงนะคะของชาวราศีเมถุนเองนะคะ ด้านหน้าที่การงานเนี่ยเตยมองว่าคุณมีโอกาสนะคะที่จะได้รับความช่วยเหลือ support จากเพศตรงข้ามนะคะที่เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณใน ลับๆนะคะเป็น backup ให้กับคุณนะคะอะไรที่เป็นกิจการเทาๆนะคะอะไรที่ค่อนข้างจะกึ่งๆนะคะในเรื่องของการผิดศีลธรรมเนี่ยก็ดูจะโดดเด่นมากๆเลยนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะบางคนบางท่านอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะในเรื่องของวัตถุเรื่องของ การเงินบางสิ่งบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเปิดเผยอะไรกันขนาดนั้นนะคะแต่มันก็ค่อนข้างที่จะกินพลังงานที่ ดีๆของตัวคุณไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันแหละนะคะ ในตอนนี้ค่ะคุณเริ่มที่จะกลับมาโฟกัสตัวเองเห็นคุณค่าของตัวคุณเองอะไรก็ตามที่ไม่ชัดเจนอะไรก็ตามที่ผิดศีลธรรมหรือหมิ่นเหม่นะคะคุณจะเริ่มอยากจะตัดออกแล้วนะคะแต่ดูแล้วยังคงมีเรื่องของวิบากกรรมนะคะกับคนคนนี้เตยมองว่าหลุดก็ค่อนข้างยากนอกจากจะเดินหน้าทำบุญนะคะ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลคว่ำขันกันอะไรอย่างนี้นะคะก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ย หลุดพ้นได้นะคะในเรื่องของความไม่ชัดเจนในด้านความสัมพันธ์นะ แต่ว่าถ้ากลับกันเป็นเรื่องของหน้าที่การงานล่ะโอ้ดีมากๆเลยนะคะคุณจะมีโอกาสนะคะใหม่ๆนะด้วยความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ค่อนข้างโดดเด่นเลยแหละนะคะใครที่กำลังศึกษาอะไรบางอย่างอยู่ในช่วงนี้เนี่ยเป็นผลดีกับคุณมากๆเลยนะคุณจะสามารถนำมันไป สร้างประโยชน์ในเรื่องของการทำงานการทำธุรกิจการก้าวหน้าเป็นเจ้านายตัวเองเป็นเจ้านายคนอื่นเป็นเจ้าของกิจการนะคะหรือการสร้างชื่อเสียงสร้างตัวตนนะคะเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาเลยแหละช่วงนี้เป็นช่วงโกยของคุณในเรื่องของหน้าที่การงานโอกาสใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นโฟกัสตรงนี้ให้เต็มที่อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่คุณคาดหวังมุ่งหวังหรือความฝันความสำเร็จที่คุณอยากจะมีอยากจะได้เนี่ยนะคะไปให้เต็มที่นะคะและแนะนำนะคะในเรื่องของการสร้างตัวตนนะคะการ rebrand ตัวเองนะคะการ ทำงานทางด้านศิลปะมี artwork ที่ดี ที่สร้างสรรค์มากขึ้นนะคะ เรื่องของการวางแผนงานการทำธุรกิจอย่างเป็นจริงเป็นจังการจดทะเบียนบริษัทนะคะ อย่าให้มีช่องโหว่ในเรื่องของการถูกโกงได้นะคะเพราะมีเกณฑ์เหมือนกันโดยเฉพาะในธุรกิจเทาๆเนี่ยต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะคะในส่วนนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็อยู่ในจุดที่ดีทีเดียวนะคะในสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะไม่ว่าคุณจะมุ่งหวังอะไรในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจส่วนตัวของคุณนะคะเป็นไปได้สูงมากๆเลยในช่วงนี้นะคะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีนะคะพยายามทำทุกอย่างให้มันเคลียร์ให้ได้มากที่สุดถูกศีลธรรมให้มากที่สุดจะดีกับคุณเองมากกว่าที่จะทำอะไรเทาๆคลุมเครือนะคะในเรื่องของคนโสดพูดไปแล้วนะคะให้ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะคะดูจะเป็นทุกข์มากกว่าสุขนะคะถ้าที่ผ่านมามันมีความจำเป็นอะไรบางอย่างที่จะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ประเภทนี้นะคะในตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วก็ออกมาซะนะคะเพราะว่ามันจะเป็นการที่จะผลักดันให้ตัวคุณเนี่ยหลุดพ้นจากวิบากกรรมเดิมๆได้ดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่นะคะ เตยมองว่าจริงๆเนี่ยเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีพื้นฐานที่ดีต่อกันอยู่นะคะแต่ใครบางคนในความสัมพันธ์เนี้ยมันมักจะมีโอกาสที่จะเสี่ยง ที่จะมี เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ซ้อนละกันนะคะ ยังไม่อยากใช้คำว่ามือที่3หรืออะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าดูแล้วมันอาจจะยังไม่ได้ดราม่าถึงขั้นนั้นก็ได้นะคะในบางคนบางท่านเนาะแต่มันก็มีสิทธิ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลัง อยากจะลองนะคะใช้เสน่ห์นะคะของตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะมีความสัมพันธ์ซ้อนเนี่ยในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าการที่จะดึงเอาพลังงานลบมาเข้าตัวในช่วงนี้เนี่ย มันเสี่ยงที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่มีความสุขมากกว่านะคะเพราะว่าผลลัพธ์ของ The Moon เนี่ยมันรอคุณอยู่ในอนาคตอันใกล้นะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันชัดเจนอะไรที่มันถูกต้องดีงามอยู่แล้วพยายามรักษามันเอาไว้ละกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้มีมือที่3หรือความสัมพันธ์ซ้อนนะคะ เตยคิดว่าควรจะชวนกันไปทำบุญสร้างกุศลทำทานนะคะทำอะไรที่เป็นพลังงานดีๆร่วมกันนะคะแล้วพยายามลดในเรื่องของการคาดหวังการ control ความสัมพันธ์ของแต่ละฝ่ายเนี่ยให้น้อยลงกว่าเดิมนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะอึดอัดและเป็นพิษต่อกันมากโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดนะคะเรื่องของความกดดันมันจะดูมีสงครามเย็นอยู่ในบ้านนะคะมันจะเป็นพลังงานลบๆกันซะมากนะคะบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะเจอกับความรักที่อีกฝ่ายนึงเนี่ย มีเรื่องของ สุขภาพจิตที่ไม่ดีนะคะอย่างเช่นเรื่องของอาการแพนิคเรื่องของ เขาเรียกว่าอาการซึมเศร้านะคะอันนี้จะต้อง มีการรักษาที่ถูกต้องนะคะอย่าเอาตัวเอาใจเข้าไปรักษาเขาด้วยตัวเองนะคะส่งหาแพทย์เลยนะคะรักษาให้ถูกทางหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองเนี่ยแหละนะคะถ้าคุณรู้ว่าคุณมีภาวะเสี่ยงนะคะขอให้ตัวคุณเนี่ยขจัดพลังงานลบนี้ด้วยการปรึกษานักบำบัดหรือจิตแพทย์ให้ถูกทางนะคะ มันก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยหลุดพ้นจากเรื่องพวกนี้ไปได้ง่ายที่สุดและเป็นวิธีที่ถูกต้องด้วยนะคะในเรื่องของ ดวงชะตานะคะในส่วนของเดือนตุลาคมนะคะ The Moon มาเลยนะคะแล้วก็ Three of Swords นะคะ Four of Swords นะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วย Six of Pentacles นะคะผลลัพธ์ค่อนข้างดีอยู่นะคะถ้าใครกังวลในเรื่องของการเงินนะคะผลลัพธ์ทางด้านการเงินการลงทุนเนี่ยมันจะมีกระแสเงินที่เข้ามาในช่วงของปลายเดือนเป็นบทสรุปที่ค่อนข้างดีนะคะแต่ในระหว่างทางกว่าจะไปถึง สิ้นเดือนตุลาคมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตึงเครียดมากทีเดียวนะคะแล้วก็ดูแล้วน่าจะเป็นพลังงานลบด้วยใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการกังวลวิตกกังวลอะไรมากจนเกินความจำเป็นนะคะมีความแพนิคมีความพารานอยอะไรที่มันแบบอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นหรือไม่ได้มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเลยแหละแต่จินตนาการเนี่ยมันนำไปก่อนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังให้ดีว่าคุณจะถูกครอบงำด้วยความคิดลบๆนะคะแล้วผลลัพธ์เนี่ยมันจะออกมาดีไม่ดียังไงเนี่ยคุณก็เป็นทุกข์อยู่ดีนะคะระหว่างทางเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะเสียความรู้สึกและเสียเวลาโดยใช่เหตุนะคะเรื่องของ คำยุยงเรื่องของ คำพูดที่ไม่ดีจากคนรอบข้างเนี่ยพยายามที่อย่าเก็บมาใส่ใจจะดีที่สุดนะคะเรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรอยู่ในตอนนี้นะคะเตยแนะนำให้ตัวคุณเนี่ยอย่าปรึกษาอะไรกับคนรอบตัวให้มากนักนะคะ พยายามอยู่ให้นิ่งโฟกัสพลังงานดีๆอะไรที่เป็นเรื่องดีๆพยายามเก็บเข้ามา ใส่หัวใส่ความคิดใส่ใจกับเรื่องสิ่งดีๆกับตัวเราจะดีที่สุดบางคนเนี่ย หันไปออกกำลังกายเลยนะคะก็จะทำให้ เรื่องของระบบการทำงานนะคะระบบเคมีในร่างกายเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นแล้วมันก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความคิดที่โพสิทีฟมากขึ้นโดยธรรมชาตินะคะแนะนำไปในทางนี้จะดีที่สุดนะคะ แล้วค่อยมาหาทางออกร่วมกันในเรื่องของความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับบุคคลในที่ทำงานนะคะมันจะได้ดีขึ้นนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์เสี่ยงที่คุณจะได้รับพลังงานลบๆมาจากคนรอบข้างอะไรที่คุณคาดหวังว่ามันจะต้องสมบูรณ์แบบ perfect เนี่ยเตรียมใจให้ดีนะคะมันอาจจะมีอะไรที่ผิดหวังเสียใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงก็ตามเนี่ยขอให้คุณเข้มแข็งนะคะแล้วก็หาทางออกให้ถูกต้องตั้งสตินะคะไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยเรื่องของการเงินหรือผลลัพธ์อะไรที่คุณรอคอยอยู่เนี่ยมันจะมีเข้ามาและเป็นเรื่องที่ดีในช่วงของ สิ้นเดือนตุลาคมแน่ๆนะคะขอแค่คุณเนี่ยใช้เวลานะคะให้เวลากับตัวเองให้เวลากับผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณทุ่มเทสักนิดหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของเวลาทั้งนั้นเลยนะคะ6ถ้วย6เหรียญนะคะเป็นเรื่องของเวลาล้วนๆนะคะก็อย่าใจร้ายกับตัวเองจนกดดันตัวเองมากจนเกินไปจะเป็นการทำร้ายตัวเองเปล่าๆนะคะเดี๋ยวจะมีเกณฑ์ล้มป่วยไปด้วยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะคนโสดนะคะ คนโสดกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเตยมองว่ามันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดราม่าเลยมีการตัดจบมีการเลิกรานะคะทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจนะคะมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึกกับอีกบุคคลหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เตยมองว่าถ้ามันจะเกิดจากการกระทำของตัวคุณเองด้วยการคบซ้อนหรือคุยซ้อนอะไรอย่างนี้นะคะพยายามตัด ออกไปจะดีที่สุดนะคะเพราะดูแล้วเนี่ยมันเสี่ยงที่ตัวคุณเองนั่นแหละจะเสียใจนะคะก็จากสิ่งที่คุณทำแต่ยังไงก็แล้วแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของคนโสดนะคะหรือแบบเรื่องของอดีตเก่าๆนะคะเรื่องของความคาราคาซังในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีในการที่จะอาจจะมีการขอโทษการขออโหสิกรรมกันนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงของสิ้นเดือนตุลาคมนะคะบางคนก็อาจจะยังไม่อาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะขอโทษขอโพยหรืออโหสิกรรมกันแต่มันจะมีการให้อภัยนะคะการปรงนะคะรู้จักที่จะปล่อยวางได้มากขึ้นนะคะมันก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีพลังงานที่ดีขึ้นในช่วงของปลายเดือนนะคะ ในส่วนของคนที่มีคู่ค่ะ การคาดหวังนะคะการควบคุมการพยายามมากจนเกินไปในการแบบรักษาความสัมพันธ์เนี่ย การแบบหวังดีต่อกันมากจนเกินไปมันจะกลายเป็นการควบคุมกันนะคะแล้วมันจะทำให้ มีการน้อยใจกันหรือการประชดประชันกันการทะเลาะกันด้วยคำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงและทำร้ายจิตใจกันนะคะขอให้พยายาม ที่จะเห็นอกเห็นใจนะคะแล้วก็มองกันเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกันจะดีที่สุดนะคะให้ความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนของความสัมพันธ์ก็ตามขอให้อย่าลืมว่าบนพื้นฐานของทุกๆความสัมพันธ์เนี่ยมันจะดีจะร้ายอย่างไรมันจะต้องอยู่ใน พื้นฐานของความเป็นเพื่อนนะคะให้มันอยู่ในเบสิกตรงนี้นะคะอย่าพยายามที่จะไปคาดหวังอะไรกับคนที่คุณรักมากจนเกินไปมันจะกลายเป็นการกดดันกันทั้งคู่แล้วมันจะออกมาไม่ดีนะคะอย่างไรก็แล้วแต่ค่ะมันจะมีการปรับ balance และความเข้าใจนะคะการให้ช่องว่างระหว่างกันมากขึ้นนะคะพอได้เรียนรู้แล้วว่าพอเรา กดดันอะไรอีกฝ่ายมากเกินไปเนี่ยมันจะเป็นทุกข์ทั้งคู่เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมบรรยากาศของ ปลายเดือนตุลาคมนะคะ มันจะมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะปรับ balance ในความสัมพันธ์ได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ยังคงมีโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงร่วมกันอยู่ใน เรื่องของความสัมพันธ์นะคะมีโอกาสพัฒนาค่ะนะคะใครที่เพิ่งคบกันเนี่ยพยายามอย่าคาดหวังอะไรมากนะคะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กันจะดีที่สุดเพราะยังไงก็แล้วแต่ในบทสรุปของเดือนตุลาคมของคุณเป็น6เหรียญนะคะยังไงเนี่ย มันจะเกิดความมั่นคงและการปรับ balance ที่เท่าเทียมกันในความสัมพันธ์ได้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นพลังงานลบเนี่ยพยายามข้ามมันไปนะคะพยายามก้าวไปสู่สิ่งที่มันดีที่เป็นผลลัพธ์ของเดือนนี้จะดีที่สุดนะคะอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้อ่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของไพ่ Angel Answer กันบ้างเนาะ มาดูกันนะคะว่าไพ่ Angel Answer อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนตุลาคม 2565 นะคะไพ่บอกว่า you are ready ค่ะคุณพร้อมแล้วนะคะที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ การเป็นตัวเองการหลุดออกจาก comfort zone นะคะ กับความทุกข์ใจอะไรเดิมๆอดีตเดิมๆความสัมพันธ์ที่ไม่ดีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ พฤติกรรมเดิมๆอะไรก็ตามที่มันเป็นพลังงานลบในด้านการใช้ชีวิตหรือความสัมพันธ์ของตัวคุณนะคะคุณพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะคุณพร้อมแล้วที่จะได้รับพลังงานดีๆจากจักรวาลนะคะเพราะฉะนั้นเปิดรับนะคะเปิดใจนะคะ ที่จะรับสิ่งใหม่ๆพลังงานดีๆที่กำลังจะมีเข้ามาจากนี้นะคะทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดแล้วคุณจะไม่เสียใจไม่เสียดายในโอกาสที่มีเข้ามาในชีวิตนี้โดยเฉพาะในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ ประมาณนี้เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนทุกคนทุกท่านนะคะ โอเค มันเป็นพลังงานภาพรวมเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นย้ำเตือนกันอีกทีว่า รับฟังกันด้วยการใช้วิจารณญาณนะคะก่อนที่จะจากกันไปค่ะ แต่ฝากในส่วนของ PICHORO นะคะทั้งในช่อง YouTube นะคะเว็บไซต์แล้วก็ในเรื่องของการซื้อหานะคะการจัดจำหน่ายวอลเปเปอร์เสริมดวงของ PICHORO นั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของสบู่เมตตานะคะสบู่สารสกัดกุหลาบนะคะที่เสริมความเป็นสิริมงคลเมตตามหานิยมให้กับคุณนะคะฝากเอาไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ